สวัสดีค่ะทุกคนคุณแม่จะมาทำสลัดผลไม้กับชีสซอสนะคะ แบบง่ายๆเลยค่ะ ใครๆก็ทำได้นะคะ ของที่จะใช้วันนี้ก็มีบลูเบอร์รี่นะคะ กีวีค่ะ แล้วก็ที่บ้านใครมีอะไรในตู้เย็นก็ใส่มาเลยนะคะ ตามชอบเลยนะคะ ที่สำคัญก็จะมี garlic cheese ค่ะ ชีสตัวนี้คุณแม่ชอบมาก เพราะว่าเหมาะสำหรับวัยคุณแม่นะคะ พอสบายใจค่ะ เพราะว่า ตามท้องตลาดมันจะมีน้ำมันมีน้ำตาลเยอะค่ะ ส่วนตัวนี้ไม่มีเลยนะคะ ก็จะเหมาะสำหรับคุณแม่มากกว่า ตัวต่อไปก็จะเป็นนมค่ะ จะใช้นมอะไรก็ได้นะคะ แต่วันนี้คุณแม่ใช้นมจากถั่วเหลืองค่ะ ใช้ garlic cheese นะคะ ใช้ได้ตามชอบเลยนะคะ คุณแม่ใช้นมถั่วเหลืองนะคะ ผสมลงไปค่ะ ประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราก็ใช้ผลไม้ตามชอบเลยค่ะ ได้วิตามินซีนะคะ แล้วก็ใช้ชีสซอสราดลงไปเลยค่ะ เรียบร้อยค่ะ ได้ประมาณนี้ค่ะ ง่ายไหมคะ ใช้เวลานิดเดียวนะคะ เรามาชิมดูนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ลองดูนะคะ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดี ส่วนวัยแม่มีประโยชน์และย่อยง่ายค่ะ